ต่อยแกต่อยแกแต่มันชัดเจนไปเลยอโอเคนะโยนไปหน้าศิษไปกู สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องมีนสยามเวสสแปดอีกแล้วอ่ะเนื่องจากพาร์ทแรกที่ผมเห็นเงี้ยไปที่ไม่ออกออกออก,ออกเสียงที่จะเปิดกล่องแล้วก็อธิบายอะไรมั่งอะไรเนี้ยคือไม่ค่อยสะดวกฮะแต่ว่าอยากได้ของก็อยากให้พี่เพียงน้องได้ชมกันก่อนก็เลยอัเป็นคลิปเปล่าๆไปมีแค่เสียงเพลงคอเพาว่าไปมาวันเนี้ยเนี่ยแหละรอนี่แหละเพราะว่าสถานที่กว่าจะหาได้โอ้ยปวดหัวครับ มาวันนี้เรามาพูดวันนี้เรามาพูดถึงอันนี้กันกล่าวต่อจากพาร์ทที่แล้วพาร์ทที่แล้วแกะกล่องเลยใช่ไหมมาวันนี้เราจะมาอันนี้จะเป็น ep สองนะครับจะจะเอ่ยังไงอะเจาะลึกระบบเบื้องต้นนะเอาง่ายง่ายก่อนแล้วส่วนกราฟการปรับกราฟิกการปรับอะไรต่างๆในโทรศัพท์เดี๋ยวพอถึงอาจจะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งแยกเป็นพาร์ทที่สามไปมั้ย อันดับแรกเปิดเครื่องที่เปิดเครื่องกดไงครับเอาเรื่องใส่่านก่อนดีกว่าเนะะาะใส่่านกล่าวตรงนี้จะเป็นใส่ฐานได้สามขนาดครับคือหนึ่งแปดหกห้าศูนย์แบบนี้แล้วก็ฐานสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เอ้ยสองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์คือขนาดประมาณนี้แต่ใครที่แต่ส่วนใหญ่เราจะเล่นกันเนี่ยจะเป็นหนึ่งแปดหกห้าศูนย์มากกว่าครับ ก็เนี่ยใส่ตามนี้ไปอันนี้เอาลบลงอันนี้เอาบวกขึ้นพยายามให้ด้านตูดอะนะตรงเนี้มันกดกับสปริงนี้ดีกว่าครับถ้าเราไปใส่ปลอกฐานสลับด้านไปด้านมาบางทีเดี๋ยวคั่วมันไอ้นี่ก้าวเนี่ยจะเปิดฝาแบบด้านด้านด้านข้างแบบนี้นะคือลูดออกมาเนี้ยผมว่าตัวนี้นะมันมันเป็นตัวที่แก้ อ่อซึ่งผมเคยเคยไปดูดูหรือว่าจีบของเพื่อนที่ใช้เจ้าตัวชิปดีเอสอนห้าสิวัตต์มาซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รู้สึก vt นะ vt เอาชิปตัวนั้นมาตัวกล่องปลี่ไฟ vt ตัวหนึ่งหกศูคือเอาบอร์ดแผงจอหรือว่าของตัวชิป d ีเมาใส่แต่ว่าสามารถทำได้แค่1 6 0่วัตต์ซึ่งจะมีรอยต่อตรงนี้ผมว่าตอนนั้นตัวนั้นยังไม่ค่อยสวยมาเจอกาวก็หลังจากดูมาแล้ว ที่แรกก็จะไม่เอามันละแต่เออมันเริ่มผลิตแล้วเว้ยพอได้ยินเขาว่าเริ่มผลิตเท่านั้นแหละเอาเดี๋ยวนอกเรื่องต่อเปิดปิดยังไงพอใส่ฐานมามันก็จะติดเลยนะปิดห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเปิดแล้วครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าออกกดกดขาดไปตัวหนึ่งอ่ามาหน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเห็นเนาะอ่าก็จะเป็นเพิ่มวัดลดวัดแต่ตัวนี้จะเร็วนะจะเป็นวัดแบบ 2, สองทศนิยมเอ้ยไม่มีจุดทศนิยมอ่ตาต่ำสุดที่ห้าวัดสูงสุดอะไรเลยสองร้อยวัดนั่นเองไม่เป็นวัดวนนะครับอ่ามาตั้งตั้งทิ้งไว้สักประมาณนี้ก่อนอ่าผมดูอยู่ร้อยวัดตั้งทิ้งไว้สัก100ร้อยวัดปิดไฟดีกว่าเนาะ มาเห็นชัดหน่อยมา,าจะเข้าโหมดเมนูทำยังไงหนึงสองสาซึ่งกาวเนี่ยมันจะปรับได้หลายชั้นเอาเป็นเซตติ้งมาเลยนะกดลบกับบวกพร้อมกันกดามาแล้วอันแรกจะเป็นเซตติ้งอันที่2คือสลีปโหมดคือเราตั้งเครื่องไว้เฉยๆแล้วภายใน10วิเราไม่ดูดภายใน10วิ มันก็จะดับไปเองกับไ t ติงแสงสว่างหน้าจอ,อเห็นไหมแม่งสว่างชิบหายเลยะละลกก่อนเอาเห็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะ,อะโอเคต่อไปก็พับโหมดก็คือนับจำนวนการสูบเราถ้าเราจะรีใส่ฐานใหม่อยากรู้ว่า ไอ้่านสองก้อนนี้ชุดหนึ่งเนี่ยตัวนี้ใส่ใช้ได้ดูไปแล้วคำอะไรประมาณนี้ครับเาไม่เอาไม่รีเซ็ตอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นป่าเปลี่ยนสีทีมตัวเครื่องอ่าจะเอาสีนี้กดแล้วกดปุ่มนี้ค้างครับปุ่มยิงไฟอ่าจะเปลี่ยนสีอีกก็เป็น ผมชอบสีฟ้านะขอกลับไปสีฟ้าเนี่นี้มันจะออกเป็นสีเขียวๆนะแต่จริงๆมันคือสีฟ้านะไอ้นี่จะเป็นน้ําเงินในตัวนี้จะเป็นน้ําเงินเห็นแล้วเห็นแล้วป็นสีฟ้าแล้วกดค้างโอเคพวกตีมพวกอะไรก็จะเปลี่ยนไปหมดครับมาต่อไปเดี๋ยวเซตติ้งผมมาพูดที่หลังนะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นครับ3ชิปจะเป็นตัวสามจุดส่วนตัวนี้มันเป็นเหมือนรหัสเชื่อมบลูทูธ edf เนี่ยไวซ้ซิงกับมือถือเราเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวทำให้ดูนะอ่าแล้วก็ผมได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อช่องผมเองมีนสยามเวฟสี่างแปดเดี๋ยวสอนกันแอปพลิเคชันอ่าเนี่ยแหละเดี๋ยวพาต่อไปจะบอก ก็คือเอาตัวสับเราสแกนนี่แล้วก็ไปโหลดแอปแล้วก็ปรับตั้งค่าการาดต่างๆรีเซ็ตรีเซ็ตค่าทั้งหมดจากโรงงานครับก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันออกอ่าแล้วก็พูดค้างไว้ตัวเซตติ้งนิดนึงนะเซตติ้งเซตติ้งเนี่ยก็จะมีเปิดปิดได้นะจะเป็น TC TC โหมดปรับอุณหภูมิเป็นความร้อนอ่าจะเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ก็ได้โวล โบว์ Whoa, นี่เป็นแนวกล่องึึงสดคือจะปรับแรงดันโบว์เอาก็ปรับสูงสุดได้ถึงแปดโวล์ครับต่อไปบพาร์ตบพาร BP คืออะไรพี่บพารยิงสดแต่ยิงสดตัวเนี้ยถ้าเปิดเมื่อไหร่นะแล้วกดนะผมเองเนี่ยดูดวัดสูงสูงเนี่ร้อยยี่ร้อยสามเนี่ยไม่ไหวนะมันไม่เหมือน Gen S นะเว้ยเปิดบพารตัวเนี้ยแม่งส่งกำลังฐานแรงมากไฟ ไฟล์น่าจะเป็นโหมด F.I.R. เหรอถ้าเป็นโหมดเอ,อ่อน่าจะแบบ soft normal hard อไรองไม่แน่ใจอออันนี้อันนี้จำไม่ได้ไม่รู้ข้ามอันนี้จะเป็นเปิดปิดตัวแอปที่เราจะเชื่อมต่อกับมือถือเราสามารถถ้าเกิดเราลงข้อมูลลงบัญชีอะไรว้ในในโทรศัพท์เราแล้วเนี่ยล็อกอินล็อกเค้าอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเปิดได้เลยโดยไม่ต้องกดตรงนี้เพิ่มนะ Exit ออกแสงสว่างไลทิงเนี่ยอย่างที่ที่บอกครับจะเปิดเป็นให้30วิมันดับหรือจะเป็น10วิก็ได้ให้มันประหยัดแย่ไงแต่ตัวผมสร้างให้10วิถ้าเราจะเลือกอะไรเรากดปุ่มค้างนะครับอ่ามันก็จะเด้งมานี่กดปุ่มยิงไายค้างอ่ามาดูถึงหน้าจอนี่ถูต ไอ้เก้าจุดเก้านี่จะเป็นโอห์มค่าโอห์มที่ใส่ตอมไปเหมือนเดิมอ่ะคุว่าพกแต่รีเบิร์ดเนี่ยอ่ะศูนย์จุดหนึ่งห้าโอห์มโอเคตรงนี้จะเป็นแรงดันโวล์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป่าโวล์ตำต่ำก่อนเนีน่ยพอเรากดไปเีฮยมันจะขึ้นเป็นโวล์ตักงห้าสิบ นะจะขึ้นเป็นแรงดันโวลส่วนนี้คือพับคือนับจํานวนการสูบของเราไทาม์ก็คือเรากดสูบเนี่ยกี่วินะแล้วก็เซตค่าที่เราสูบลากดึงยาวหรือว่าอะไรเงี้ยไว้ที่อันเดิมอ่าเดี๋ยวขอถอดก่อนไม่ถนัดอ่าแล้วต่อมาลูกเล่นลูกเล่นก็คือพ่อไม่เกี่ยวไม่ใช่บ้าอ่า แต่จริงๆแล้วพอหลังเราจะเข้าเซตติ้งนี่ทั้งหมดใช่ไหมทีนี้เราก็ไม่ต้องเข้าไปเมนูใหญ่แล้ะเราก็กดปุ่มนี้3ครั้ง1 2 3อ่าก็จะเลือกได้เลยที่เราเปิดปิดมันเหมือน2ชั้นอันนี้เหมือนเป็นทางลัดเมนูครับก็จะมีหวัดที่เราเล่นกับปกติ b y p a าร์ตยิงสดโว้ตัวนี้ปรับได้ถึงแปดโว้ทีซีเอสนี่ก็คือ สตีลสแตนเลสเป็นลวดสแตนเลสบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้ครับ tcni ni ลวด ni แปดศูนย์แต่ว่าจะปรับเป็นเอ่อฟาเรนไฮน์องศาอะไรเงี้ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นฟาเรนไฮน์นะเนี่ยเ ff เนี่ยเอ่อหนึ่งสองสาม tc ti ti เนี่ยแหละวะไทเทนลวดไทเทเนียมไม่ได้เล่นครับแล้วก็กลับมาที่หมดวัตต แล้วก็มาออแล้วมันก็จะมีโหมดหมู่แยกย่อยขึ้นมาอีกจากเมื่อกี้เรากด3าครั้งใช่ไหมหนึ่งสสาจะเป็นแบบนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสี่ครั้งหนึ 1, 2, 3, ่งสอสามสี่อาอันนี้เราก็จะปรับได้ครับจะโหมดหมดวัดนะก็จะให้เป็น normal ก็คือยิงไฟระดับกลางกลางตัว s ก็คือ soft ยิงไฟเบาๆนุ่ม ตัวนี้เป็นฮาร์ดฮาร์ดก็คือยิ่งไฟแรงกดร้อยวัตมาร้อมา9 0้าสถึงร้อยเลยทีเดียว DL ไดเล็กหลังเหมือนแบบว่าไอตัวนี้จะใช้พวกอะตอมที่มันเป็นอะตอมอะไรอะอะตอมคอยโรงงานอะไรประมาณนี้ครับที่เป็นคู่ห้าหนึ่งศูนย์ MTL ทเลมัลลังคือเหมือนเราซื้อตัวตัวลวดหรืออะตอมที่มันแปลงมาดูซ้อนนิกอะฮะ ประมาณนั้นตัวนี้ชิปเจ๋งมากๆเลยแล้วก็เหมือนเดิมต่อไปแอปพลิเคชันครับอ่าก็อกซอ้าวต่อไปกดลบกับปุมยิงไฟพร้อมกันดูซิมีอะไรกับหัวะกูก็งงเหมือนกันเออถ้ามันไปไปแนวเนี้ยเออเข้าใจนะไอหาาเราสุดไปแนวนี้ใครแม่งจะดูดอย่างนี้วะถูกไหมอะตอมเนี้ยอะตอมมันอยู่เี่ย อ่ะคุณดูดไหมอย่างเงี้ยอ่ะโอ้ปวดหัวเออถ้าไปแนวข้างกลับไปมันเริมกดลบกับยิงไฟอ่าแล้วลบกับบวก,บวกบอ่ะเอยไม่ใช่ลบกบบวกบวกกับยิงไฟอ่ะอ่าเป็นการล็อกวัดอ่าเป็นการล็อกวัดนั่นเองอ่าเราก็จะปรับวัดไม่ได้ ถ้าจะเอกก็กดบวกกับปุ่มจ่ายไฟพร้อมกันครับอ่าโอเคถามว่าล็อกทำไมออีกฟังก์ชันหนึ่งนะกดปุ่มยิงไฟตัวกดปุ่มลดไฟเพิ่มไฟพร้อมกันทั้งหมดครับนี่คือยิงจ่ายไฟอยู่นะเห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมใส่ตอมให้ดูคือเหมือนเราต้องการประหยัดแบตนะครับเวลาออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ เฮ้ยไม่จำเป็นต้องเปิดเลยทีแรกก็งงเอาเฮียซื้อมาหน้าจอฟังไม่ใช่โงเ่ <c oughs> อเองนะเพราะมันยังจ่ายไฟอยู่ยังปรับตอนนี้ยังปรับรถวัดได้ปกตินะ,ะแล้วก็มาถ้าจะออกจากโหมดปิดหน้าจอก็สามปุ่มพร้อมกันเหมือนกัน่าเนี่ยแหละผมก็รู้สาเหตุแล้วว่าทำไมมันถึงให้ ให้ล็อกล็อกตัววัดเฉพาะนี้นมาสมมติว่าเราล็อกใช่ไหมอ่านี่จะปรับอะไรไม่ได้แล้วนะก็คือเหมือนเราออกไปข้างนอกครับกันปุ่มลั่นปุ่มอะไรแต่ก็จริงๆไฟได้อยู่อ่าเราก็ประหยัดแบกกดแม่งสามอันพร้อมกันเรียบร้อยเห็นไหมนี่ไปอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าจะออกจากนี่ก็โอเคแต่มันยังมีลูกเล่นซ่อนอยู่นะฮะก็คือกดลบกับบวกสองครั้งพร้อมๆกัน1 2่าก็จะเป็นโอนคอยคอยจะให้ออตัวเครื่องเซตค่าโอมใหม่หรือจะเอาค่าโอมเดิมอะไรประมาณนี้ก็กดบวกไปอ่าตัวนี้วัสดุค่อนข้างทนทานแข็งแรงครับ เต็มตัวดูนะกูจะทุบแล้วอุ้ยตอกอุ้ยตอกอีกล่วตอกอีกแล้ว,ออลวมันพักเจนไปเลย,อยโอเคนะโยนไปหน้าสิทธิ์ไปกูไม่ทำก็ไม่ได้หาว่าไม่ทนนี่จ่ายไฟได้ไหมมาดูดิพัง อ้าวหน้าจอติดด้วยอ่าเดี๋ยวดูโอ้โหระดับนี้มีที่ไหนโอเคนะอ่า EP สองก็ประมาณนี้เนาะเอาแค่มันแบบว่าเล่นจ่ายไฟยิงไฟได้ก่อนแต่ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ดูจบก็คือคลิป ep ที่3ถูกไหมครับอันนี้เป็นที่2พอถึงอันที่3เนี่ยผมจะถามคำถามที่แม่งโคตรยากจากช่องผมเลยผมเนี่ยชอบอตอนอะไรที่สุดอขอ5คนแรกครับคนแรกผมให้ลวดเอาเท่าไหร่เอาไอ้ม้วนหนึ่งแล้วกันด้วยคันเทาไอวัน สองสามสี่ห้าสองผมให้สักสองคู่สามคู่ดีกว่าอ่ะอันดับสามจะให้สักคู่หนึ่งบวกสัมลีสี่กับห้าก็จะให้อ่าให้สองคู่เอ้ยให้สักคู่แล้วกันส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยผมให้สัมลีอ่าให้รือดดว่าไป่หือก็ได้ยังไงเดี๋ยวคลิปที่สามจะมบอกรายละเอียดอีกทีนะครับวันนี้ช่องมีนสยามเวฟสี่สิบแปดขอลายปีนี่ก่อนเลข ช่วงนี้งานเยอะเว้ยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว